สายก็สายเถอะวะ ขอรับอาหารตาก่อนเข้าทำงานเถอะเว้ยโอ้ทั้งขาวทั้งสวย โกนเป็นก้นเลยเว้ย
เฮ้ยเฮ้ยจะทำอะไรอ่ะปล่อยนะ
ปล่อยดิวะ
ปล่อยโอ้ยช่วยด้วยค่ะช่วยด้วยช่วยด้วยค่ะช่วยด้วย
เฮ้ย อะไรวะน่ะ โจรวิ่งราวกระเป๋าด้วยวะ
ช่วยด้วยค่ะ
เอาไงดีวะจะช่วยดีไหมเนี่ย ถ้าช่วยจะโดนลูกหลงปะวะ ถ้าเขามีอาวุธด้วยอะ เอาไงดีวะเอาไงดีวะ นี่ก็สายมากแล้วเอาไงดีวะกูโดนผู้จัดการด่า กูไม่ยุ่งดีวะเฮ้ย ผมมาแล้วครับผู้จัดการ
คุณเช็คนี่มันกี่โมงแล้วฉันนัดคุณกี่โมงคุณก็รู้ไม่ใช่หรอว่าวันนี้เรามีนัดสำคัญกับลูกค้า
ผมทราบครับผู้จัดการพอดีว่าระหว่างทางที่ผมกำลังมาผมเจอผู้หญิงกำลังโดนวิ่งราวกระเป๋าครับผมก็เลยเข้าไปช่วย เพราะว่าถ้าเป็นผู้จัดการเองผู้จัดการก็คงอยากช่วยเพื่อนมนุษย์เหมือนกันใช่ไหมล่ะครับ
พอเลยคุณเช็คตอนนี้มันสายมากแล้วเนี่ยแล้วนี่คุณซันอยู่ไหนทำไมยังไม่มา
โอ้ยหมอนั่นเหรอครับมันคงระเหยตามเคยแหละครับผู้จัดการ เอาเป็นว่านะครับเราอย่าไปรอมันเลยดีกว่าเดี๋ยวเสียงานใหญ่นะครับ ผู้จัดการขึ้นรถเลยไหมครับเดี๋ยวผมขับรถให้
งั้นก็ได้
ผู้จัดการครับผู้จัดการ เอ้าไปแล้วเหรอ เฮ้ยเอาไงดีวะเนี่ยกู ไม่ทันแล้วด้วย วิ่งก็ได้วะ
เอ๊ะทำไมผู้หญิงคนนี้หน้าคุ้นๆจังเลยวะ
คุณเฟิร์นคะ พวกเราต้องขอโทษด้วยนะคะที่มาช้าค่ะ
ไม่เป็นไรหรอกค่ะ
คุณเช็ค คุณลองโทรหาคุณซันสิอยู่แถวไหนแล้วเอกสารทั้งหมดอ่ะอยู่ที่คุณซันเขา
ผู้จัดการครับผู้จัดการไม่ต้องเป็นห่วงเลยครับเอกสารสำคัญขนาดนั้นเนี่ยผมได้ถ่ายสำเนาไว้เรียบร้อยแล้วครับ ผู้จัดการครับผมว่าผมน่าจะทำตกระหว่างทางนะครับ
ฉันตัดสินใจแล้วนะคะว่าฉันจะไม่ร่วมงานกับบริษัทของคุณ
ฮะ ทำไมล่ะคะคุณเฟิร์น เรื่องแค่นี้เอง
ฉันไม่จำเป็นต้องอธิบายอะไรทั้งนั้นหรอกค่ะ ฉันได้ตัดสินใจแล้วยังไงถ้าไม่มีอะไรแล้วฉันขอตัวก่อนนะคะ
เดี๋ยวก่อนค่ะคุณเฟิร์น คุณเฟิร์นคะคุณเฟิร์น
ผู้จัดการครับผมขอโทษด้วยนะครับที่ผมมาสายนะครับ
นี่แกมาสายขนาดนี้ไม่มาพรุ่งนี้เลยล่ะแกรู้ไหมว่าบริษัทเราต้องพลาดงานสำคัญก็เพราะแกคนเดียว
คุณซัน คุณมาสายอะไรขนาดนี้ คุณก็รู้ไม่ใช่หรอ ว่าโปรเจกต์เนี้ยมันสำคัญกับบริษัทเรามากอะ แล้วฉันก็นัดคุณล่วงหน้าแล้วนะ ทำไม คุณถึงไม่มีความรับผิดชอบขนาดเนี้ย
ครับผู้จัดการผมเข้าใจดีครับว่าโปรเจกต์นี้สำคัญนะครับแต่ว่า คือก่อนมานะครับผมเจอเรื่องเกิดเหตุนิดหน่อยนะครับก็เลยมาสายนะครับ แต่ผมขอโทษอีกครั้งนะครับผู้จัดการที่ผมมาสายนะครับผมขอโทษจริงๆนะครับ
แค่ขอโทษ มันง่ายไปหรือเปล่านี่บริษัทเราต้องพลาดงานสำคัญมากๆเลยนะ ผู้จัดการครับผมว่าไล่มันออกไปเถอะครับ
ผู้จัดการครับ อย่าไล่ผมออกเลยนะครับผมขอร้องนะครับผู้จัดการอย่าไล่ผมออกเลยนะครับ
พนักงานที่เป็นตัวถ่วงสร้างความเสียหายให้บริษัทขนาดนี้ ผู้จัดการลองคิดเอานะครับว่าสมควรจะจ้างมันต่อหรือเปล่า
คุณซัน วันนี้คุณมาสาย จนทำให้เราพลาดโปรเจกต์สำคัญไปอ่ะ ฉันขอไล่คุณออก
ผู้จัดการครับ อย่าให้ไล่ผมออกเลยนะครับผมขอร้องนะครับคือผมมีภาระนะครับผู้จัดการไหนจะพ่อแม่ผมไหนจะแมวผมอีกอะคือถ้าไล่ผมออก ผมจะทำยังไงดีล่ะครับ เอางี้ไหมครับพักงานผมก็ได้นะครับหรือว่าจะตัดเงินเดือนก็ได้นะครับผมยอมทุกอย่างเลยนะครับแต่ขอร้องนะครับอย่าไล่ผมออกเลยนะครับผู้จัดการอย่าไล่นะครับขอร้องนะครับ
ฉันตัดสินใจละ ฉันไล่คุณออก นับตั้งแต่วันนี้ คุณไม่ใช่พนักงานของบริษัทเราละ ขอเอกสารฉันคืนด้วย
ผู้จัดการครับ
เดี๋ยวก่อนค่ะ ผู้ชายคนนี้คือคนที่ช่วยฉันเอาไว้
คุณเฟิร์นหมายความว่ายังไงอะคะ
เฮ้ยทำไมรถเมย์ยังไม่มาเนี่ย เฮ้ย โจร เฮ้ยเอาไงดีวะ งานโจรงานโจร โจรเราเป็นคนดี คุณครับมันไปทางไหนครับ
ไปทางนู้นแล้วค่ะ
เข้าไปในนั้นนะครับเดี๋ยวผมไปจับให้ครับรอแป๊บนึงนะครับ หยุดนะครับหยุด โห
ใครอะ
ผมคนดีครับเอากระเป๋ามาเลยนะครับ
เอาคุณดี
นี่คุณโจรคุณฟังผมให้ดีนะครับบนโลกใบนี้ มีอะไรให้ทำอีกเยอะเลยนะครับ อย่าเป็นโจรเลยนะครับเชื่อผมไปไหมครับ
ไป
เฮ้ย โจรสมัยนี้ อะไรดีๆมีให้ทำอีกตั้งเยอะตั้งแยะ อย่าไปทำแบบนี้กับใครอีกนะครับ นี่ครับ กระเป๋าครับ
ขอบคุณค่ะ
ไม่เป็นไรครับ ช่วยด้วยใจครับ
คุณคะ นี่ค่ะ ถือว่าเป็นค่าตอบแทนนะคะ
คุณไม่เป็นไรครับ ไม่เป็นไรครับ เฮ้ยสายแล้วถ้าอย่างนั้นผมขอตัวก่อนนะครับแล้วก็ไปไหนมาไหนก็ระวังตัวนะครับ
โอ้คุณคะคุณ
ไปก่อนนะครับ
โอ้ ให้เราก็ไม่เอาอีก
หมายความว่าที่คุณซันมาสาย ก็เพราะว่าช่วยคุณเฟิร์นอยู่งั้นเหรอคะ
ใช่ค่ะ ในเมื่อคุณรู้แบบนี้แล้ว ผู้ชายคนนี้ยังเป็นพนักงานในบริษัทคุณอยู่ใช่ไหมคะ
ค่ะแน่นอนค่ะคุณเฟิร์น คุณซัน ฉันขอโทษนะที่ ด่วนตัดสินคุณแล้วไม่ได้ฟังความจากคุณซะก่อนน่ะ
อ๋อ ไม่เป็นไรหรอกครับผมเป็นคนดีนะครับ เนี่ยฟาดนะครับ
เดี๋ยวสิคะ จะรีบไปไหนคะ ทีนี้คุณจำฉันได้หรือยังคะ
จำได้แล้วครับ
คืออะไรอะคะ หมายความว่ายังไงคะคุณเฟิร์น
ก็หมายความว่าพนักงานคนนี้เป็นคนเห็นแก่ตัวไงล่ะคะ
ฮะ
คุณเห็นคนเดือดร้อนอยู่ตรงหน้าคุณแท้ๆแต่คุณกลับไม่ช่วยเหลือเขาเลย
คุณเฟิร์นครับผมต้องขอโทษจริงๆครับ คือผมไม่รู้ว่าเป็นคุณเฟิร์นนะครับแล้วถ้าเกิดผมเข้าไปช่วยคุณเฟิร์นแล้วโจรมันมีอาวุธมันทำร้ายผมผมก็ซวยไปด้วยสิครับคุณเฟิร์น
แล้วพอคุณไม่ช่วยฉัน เป็นยังไงล่ะคะ ซวยหรือยัง คุณโป๋คะ ในเมื่อคุณรู้แบบนี้แล้ว คุณก็คงรู้นะคะ ว่าคุณควรจะรักษาพนักงานคนไหนไว้ หรือควรจะไล่พนักงานคนไหนออก
ค่ะ คุณเช็ค ฉันไล่คุณออก
คุณโปครับคุณโปไล่ผมออกไม่ได้นะครับ
ก็ฉันบอกว่าไล่คุณออกไง รีบกลับไปบริษัทแล้วเก็บของคุณไปซะไปสิ
ครับ
โชคดีนะครับ อ๋อ ไปแล้ว
โปรเจกต์ที่เราคุยกันไว้ ฉันตกลงร่วมงานกับบริษัทของพวกคุณนะคะ
จริงเหรอคะคุณเฟิร์น
จริงค่ะ
ขอบคุณนะคะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณนะครับ
ค่ะ
ขอบคุณนะครับ
เราได้โปรเจกต์นี้แล้วอะ
ครับ คนทำดีต้องได้ดีครับ
ขอบคุณนะคะ